วันนี้ที่วัดโนนทัน หมู่สาม บ้านถิ่น ตำบลนาโปง นาโป่ง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน สามสิบ ชุด ให้แก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอเมืองเลย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีนายกิตติคุณ บุตรคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธี การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้น ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ในพื้นที่ตำบลนาโป่ง หมู่หนึ่ง หมู่สาม หมู่ห้า หมู่เจ็ด และหมู่แปด ตำบลนาโป่ง อำเภอเมืองเลย ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย และผลกระทบจำนวน สามสิบ ครัวเรือน โดยหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และจิตอาสาพระราชทาน ได้เข้าให้การช่วยเหลือเบื้องต้น และเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อช่วยเหลือเยียวยาต่อไป